ก็ให้เติมเร็วๆได้ไหม เอาเงินมา
กูพูดมากับแม่งไม่รู้กี่ครั้งเลยสัตว์
หนูก็พูดกับแม่อยู่นี่ไง หนูจะ
ก็อีหน้าหีเดี๋ยวนี้ใกล้จนตีนจังเลยนี่
แล้วหนูจะพูดกับใครถ้าไม่พูดกับแม่
มึงเงียบไปเลยสัตว์มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนใช้หน้าหี
หนูก็เป็นคนที่ช้าเร็วก็พยายามที่จะตามอยู่เนี่ย
อยู่ไหนวะ มึงเงียบไปเลยมึงเงียบไปเลยกูหาเบอร์ไม่เจอเดี๋ยวจะถีบหน้ามันกระเด็นกระดอนเลยนะนี่
เร็วๆ
หน้าหนังหีชาติชั่วนรก
รู้ไหมว่าทุกคนรักแม่
อีกะหรี่สามร้อยยอด
เร็วๆสิเอาเงินมาสา
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วอยู่ไหนวะ
สาธุ
สาธุโคตรพ่อโคตรแม่งพระพุทธเจ้ามึงเอามันล้อ
ลูกล้อเล่นที่ไหนล่ะก็แม่ด่าลูกลูกก็ต้องบอกว่าสาธุ
เลียนนะ ไอ้เหี้ย
เร็วๆค่ะ
กูหาไม่เจอเลยทีนี้
แม่ก็ยิงเบอร์มาสิคะ
ยิงที่ไหนมันยิงไม่ได้นี่เบอร์เนี่ย
กดดอกจันอะไรสิคะ
ดอกจันและเหี้ยอะไรเดี๋ยวก่อนดีวะ
กดเลยค่ะ
โอ้โหสัตว์จ้าช้างลากเย็ดเอ้ย
เร็วๆดอกจัน
ดอกจันอะไร
ดอกดอกดอก
ดอกจันและดอกดอกอะไร
แล้วก็ดอกดอกไง <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆลาไปก่อนนะคะ
อ้าวมึงอัดมาข้ออัดแม่มึงกับเหี้ยอะไร เหี้ย
<laughs> รักแม่ค่ะเพื่อนๆก็เลยต้องแหย่นิดนึงโอเคนะคะเพื่อนๆยังไงก็อย่าแหย่ท่านให้มันมากมายนะคะแหย่แบบกรุบกริบ
สัตว์นี่ อ่ะ กดสิ
ลาก่อนค่ะ